บทที่หนึ่ง กระต่ายไม่ตื่นตูม บ้านของกระต่ายป่าอยู่ในโพรงดินกลางสวนมะพร้าว แม่กระต่ายมีลูกสองตัว ตัวหนึ่งสีดำเหมือนสีท้องฟ้ายามค่ำคืน ตัวหนึ่งสีขาวเหมือนปุยฝ้าย แม่กระต่ายรักลูกกระต่ายทั้งสองมาก และสอนให้ลูกๆร้องเพลง กระต่ายขาวลูกน้อย คอยเฝ้าประตูไว้ หมาป่ามันมาใกล้ อย่าได้เปิดประตู กระต่ายขาวลูกรัก เจ้าพักอยู่ที่ไหน หมาป่ามันไปไกล จงได้เปิดประตู วันหนึ่ง แม่กระต่ายกับลูกกระต่ายปลูกผักอยู่หน้าบ้าน เมฆฝนกำลังตั้งเค้าและเคลื่อนผ่านมา ลมเริ่มพัดแรงเหมือนกำลังจะเกิดพายุ ยอดมะพร้าวส่ายเอนตามแรงลม มะพร้าวแก่จัดลูกหนึ่งหล่นจากต้นตกตูมลงมาใกล้ๆแปลงผักของแม่กระต่าย ลูกกระต่ายตกใจกลัวและพากันวิ่งหนี แม่กระต่ายร้องบอกว่า อย่ากลัว อย่ากลัว ฟ้าถล่มหนีเร็วหนีเร็ว ลูกกระต่ายดำวิ่งพลาง ร้องพลางอย่างสุดเสียง หยุดก่อนลูกๆ แม่กระต่ายตะโกน ไม่ใช่ฟ้าถล่ม ลูกมะพร้าวต่างหากที่ตกลงมาจากต้น ลูกกระต่ายทั้งสองยังไม่วางใจ ต่างแหงนมองท้องฟ้าอย่างหวาดกลัว เมฆฝนกำลังเคลื่อนผ่านไป ยอดมะพร้าวยังคงส่ายไหว และท้องฟ้าก็ยังอยู่ที่เดิม แม่กระต่ายเข้ามาปลอบลูกๆให้หายกลัว แล้วพูดว่า อย่าทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมสิจ๊ะ กระต่ายตื่นตูมเป็นอย่างไรจ๊ะแม่ ลูกกระต่ายขาวถามหลังจากหายกลัวบ้างแล้ว กระต่ายตื่นตูมเป็นกระต่ายในนิทานจ้ะ ถ้าลูกอยากฟังเรื่องกระต่ายตื่นตูม ก็มาช่วยกันปลูกผักให้เสร็จก่อน ลูกกระต่ายทั้งสองอยากฟังนิทาน จึงรีบช่วยแม่กระต่ายปลูกผัก ลูกกระต่ายดำปลูกผักกาดขาว ลูกกระต่ายขาวปลูกผักกาดเขียว แม่กระต่ายปลูกกะหล่ำปลี ครอบครัวกระต่ายช่วยกันปลูกผักไว้เป็นอาหาร เมื่อไรแม่จะเล่านิทานล่ะจ๊ะ ลูกกระต่ายดำทวงสัญญา แม่กระต่ายจึงเริ่มต้นเล่านิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมให้ลูกฟัง แม่กระต่ายเล่าว่า กระต่ายตื่นตูม ครั้งหนึ่ง กระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล ขณะเมื่อกระต่ายหลับอยู่นั้น เกิดลมพายุใหญ่พัดกล้า ลูกตาลบนต้นหล่นตูมลงมาที่พื้นดิน เกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจตื่นขึ้น สำคัญว่าฟ้าถล่ม ไม่ทันได้ตริตรอง ลุกขึ้นได้ก็วิ่งไปโดยสุดกำลัง เพราะกลัวความตาย ฝ่ายเสือ ช้าง กวาง ทราย แรด และสัตว์อื่นอีกหลายจำพวก เห็นกระต่ายวิ่งมาโดยเต็มกำลังดังนั้น จึงถามกระต่ายว่า นี่ท่านวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายวิ่งพลางบอกความพลางว่า ฟ้าถล่ม สัตว์เหล่านั้นได้ฟังกระต่ายบอก ไม่ทันตริตรอง สำคัญว่าฟ้าถล่มจริง ก็พากันวิ่งตามกระต่ายไป หกล้ม ขาหัก แข้งหัก โดนต้นไม้ ตกเหวตายบ้างก็มี ส่วนที่ยังเหลืออยู่ ก็พากันวิ่งหนีต่อไปอีก พระยาราชสีห์ตัวหนึ่ง เป็นสัตว์มีปัญญา เห็นสัตว์ทั้งหลาย มีเสือ ช้าง เป็นต้น พากันวิ่งมาไม่หยุดหย่อน จึงร้องถามว่า เอ๊ะ เหตุไรท่านทั้งหลาย จึงพากันวิ่งจนโดนกันล้มตายฉะนี้ หยุดบอกให้เราทราบประเดี๋ยวก่อน สัตว์เหล่านั้นกลัวอำนาจราชสีห์ก็ต้องหยุด และเล่าความที่กระต่ายแจ้งแก่ตนให้ราชสีห์ฟัง ราชสีห์ก็เข้าใจทันทีว่า สัตว์เหล่านี้คงจะตื่นอะไรมาสักอย่างหนึ่ง จึงถามต่อไปว่า ฟ้าถล่มที่ตรงไหน จงพาเราไปดูสักที สัตว์เหล่านั้นกลัวตายจนตัวสั่น แต่ขัดอำนาจราชสีห์ไม่ได้ ก็ต้องพาราชสีห์ไป พอถึงใต้ต้นตาลที่กระต่ายนอนอยู่ ราชสีห์พิเคราะห์ดู เห็นลูกตาลตกอยู่ที่โคนต้น ก็เข้าใจว่าผลตาลนั้นหล่นลงมา กระต่ายสำคัญว่าฟ้าถล่ม ก็ตกใจวิ่งหนี สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีปัญญาตริตรอง ก็พากันหลงเชื่อกระต่าย วิ่งเตลิดไปจนโดนกันขาหัก คอหัก ตกเหวตาย สัตว์ทั้งหลายที่พากันได้รับทุกขเวทนาครั้งนี้ ก็เพราะเป็นผู้ขลาดเขลาปัญญา หาตริตรองมิได้ เมื่อแม่กระต่ายเล่านิทานจบลง ลูกกระต่ายก็ปรบมือด้วยความพอใจ ลูกกระต่ายดำพูดว่า ฉันเกือบจะเป็นกระต่ายตื่นตูมไปแล้ว ดีนะที่แม่เรียกไว้ทัน ลูกกระต่ายขาวพูดว่า ฉันก็เหมือนกัน ต่อไปนี้หากเกิดอะไรขึ้น เราต้องคิดให้ดีเสียก่อน ไม่เช่นนั้น เราก็จะเป็นเหมือนสัตว์ในนิทานเรื่อง กระต่ายตื่นตูม แม่กระต่ายได้ฟังก็ยิ้มพอใจ ชวนลูกๆกลับเข้าไปในบ้าน และลงมือทำอาหารแสนอร่อย ให้ลูกกระต่ายกินเป็นอาหารมื้อค่ำ กระต่ายแย่เสือ เสือตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ที่ใต้ต้นไม้ กระต่ายเดินผ่านมา เห็นเสือกำลังนอนหลับอยู่ นึกโกรธว่าเสือชอบจับกระต่ายกินนัก จึงถอนต้นหญ้าเอามาแหย่จมูกเสือ เสือตกใจตื่นขึ้น พอลืมตาเห็นว่า กระต่ายเป็นผู้เอาต้นหญ้ามาแหย่จมูกตน ก็ร้องห้ามว่า อย่าเล่นน่า แล้วเสือก็หลับต่อไป กระต่ายถอนต้นหญ้ามาแหย่จมูกเสืออีก เสือโกรธมาก คำรามว่า เม เจ้ากระต่ายนี่ ข้าจะจับกินเสียเลย กระต่ายเห็นเสือโกรธก็วิ่งหนีไป เสือไล่ตาม กระต่ายวิ่งไปเจอขี้ควายเข้ากองหนึ่ง ก็คิดอุบายยั่วเสือได้ จึงไปเก็บดอกไม้มาปักรอบๆขี้ควายกองนั้น แล้วนั่งลง เอากิ่งไม้โบกไล่แมลงวัน ปากพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสือเข้ามาใกล้ กระต่ายแกล้งทำเป็นไม่เห็น มือปัดแมลงวัน ปากพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากิน พระอินทร์จะแช่ง เสือเห็นกระต่ายทำดังนั้นก็สงสัย จึงถามว่า ทำอะไรน่ะ ก็คอยปัดแมลงวัน ไม่ให้มาตอมข้าวเหนียวเปียกของพระอินทร์นี่ไงล่ะ กระต่ายตอบ และชี้ให้ดูกองขี้ควาย ซึ่งมีดอกไม้คลุมอยู่เต็ม เสือมองดูดอกไม้แล้วพูดว่า น่ากินดีนี่ ขอลองสักคำเถอะน่า ไม่ได้ดอก พระอินทร์ท่านสั่งให้คอยเฝ้า ไม่ให้ใครมากิน ใครขืนกินเข้าไป โดนสาปแช่งนะ เสือลังเล แต่ความอยากกินมีมากกว่า ก็อย่าให้พระอินทร์รู้สิ ขอสักคำเดียวเท่านั้น ไม่ได้ กระต่ายตอบเสียงแข็ง และแกล้งพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสืออยากกินมากขึ้น เถอะน่า ขอกินคำเดียวเท่านั้น เราเป็นเพื่อนกันนะ กระต่ายแกล้งทำเป็นอิดเอื้อน ในที่สุดก็เอ่ยว่า ตามใจ กินก็กิน แต่ต้องให้ข้าวิ่งไปไกลๆก่อนนะ ขืนนั่งอยู่ที่นี่ พระอินทร์มาพบเข้า ว่าข้าปล่อยให้แกกินข้าวเหนียวเปียกของท่าน ข้าก็แย่ ตกลง เสือว่า เอ้า วิ่งไปสิ ให้ข้าร้องบอกเสียก่อนว่า กินเถอะ แกถึงจะลงมือกินได้ กระต่ายพูด เสือพยักหน้า กระต่ายรีบวิ่งไปโดยเร็วที่สุด เมื่อไปไกลพอที่เห็นว่า เสือจะตามไม่ทันง่ายๆแล้ว มันก็ร้องตะโกนบอกว่า กินเถอะ เสือขม้ำเอากองดอกไม้เข้าเต็มที่ ขี้ควายเลอะเต็มหน้า ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรง เสือร้อง อู้อู้ รู้สึกโกรธเป็นกำลัง ไอ้กระต่ายหลอกลวง จะต้องจับกินเสียให้ได้ เสือนึก พลางวิ่งตามกระต่ายไปโดยเร็ว ข้างฝ่ายกระต่ายเมื่อวิ่งมาได้พักหนึ่ง มาพบรังผึ้งเข้า ก็เกิดความคิดที่จะยั่วเสือขึ้นมาได้ จึงหาท่อนไม้มาท่อนหนึ่ง นั่งลงแล้วพึมพำว่า เสียงของพระอินทร์ใครได้ยินจะเป็นสุขนัก เสือไล่ตามมาทัน เห็นกระต่ายนั่งถือท่อนไม้หลับตา และพึมพำอยู่ก็สงสัยนัก จึงถามว่า ทำอะไรนะ่ะ เฝ้าของพระอินทร์นะสิ ของพระอินทร์ดียังไง เสือสงสัย อ๋อ ก็มีเสียงเพราะที่สุดละ ใครได้ยินเข้าจะเป็นสุขมากทีเดียว กระต่ายตอบ เสือได้ยินดังนั้น ก็เกิดอยากฟังเสียงค้องขึ้นมาทันที ช่วยตีให้ฟังสักทีเถอะน่า ไม่ได้ไม่ได้ พระอินทร์ท่านสั่งไว้ ไม่ให้ใครตีค้องนี้เป็นอันขาด ข้าจึงต้องมาคอยเฝ้าอยู่ไงล่ะ เถอะน่า ข้าตีเองก็ได้ กระต่ายแกล้งทำเป็นอิดเอื้อน ในที่สุดก็บอกว่า ตามใจ แต่ต้องให้ข้าวิ่งไปให้ไกลเสียก่อนนะ ขืนนั่งอยู่ที่นี่ พระอินทร์รู้ว่าข้าปล่อยให้แกตีค้องของท่าน ข้าก็แย่ ตกลงวิ่งไปเร็วๆเข้าสิ ต้องให้ข้าบอกว่าตีเถอะเสียก่อนนะจึงค่อยตี เสือพยักหน้า กระต่ายรีบวิ่งออกไปโดยเร็วที่สุด เมื่อไปไกลพอเห็นว่าเสือจะตามไปไม่ทันแล้ว กระต่ายก็ร้องตะโกนบอกว่า ตีเถอะ เสือยกท่อนไม้ขึ้นฟาดตูมลงไปที่รังผึ้ง รังผึ้งแตกกระจาย ฝูงผึ้งกรูเข้าเล่นงานเสือ ต่อยหน้าตาเสือบวมหมด เสือรู้สึกโกรธยิ่งนัก ไอ้กระต่ายหลอกลวง คอยดูนะ จะจับกินเสียให้ได้ เสือคำราม แล้วมันก็ออกวิ่งไล่ตามกระต่ายไปโดยเร็วที่สุด กระต่ายวิ่งไปวิ่งไป นึกในใจว่า ทีนี้เสือคงจะเจ็บไม่น้อย สมน้ำหน้า อยากจับพวกกระต่ายกินเก่งนัก แต่เสือก็คงโกรธมากเหมือนกัน กระต่ายคิด เราจะต้องรีบหนีไปให้พ้น พอดีกระต่ายวิ่งมาถึงริมแม่น้ำ จะข้ามไปก็ไม่ได้ ขืนคอยอยู่ ประเดี๋ยวเสือก็จะตามมาทัน กระต่ายคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็นึกถึงอุบายขึ้นมาได้ จึงร้องตะโกนลงไปที่แม่น้ำว่า จระเข้ทั้งหลาย เร็วๆเข้า พระอินทร์รับสั่งให้หา จระเข้ได้ยินเข้าก็ตกใจกลัว พากันรีบลอยขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำ กระต่ายบอกว่า พระอินทร์ท่านสั่งให้เราไปธุระทางฝั่งโน้น ให้พวกท่านเรียงแถวเข้าเป็นสะพานให้เราเดินข้ามไปเดี๋ยวนี้ จระเข้รีบทำตาม แต่กระต่ายก็ข้ามแม่น้ำไปไม่ได้ตลอด จระเข้แก่ตัวหนึ่ง รู้ว่าเป็นอุบายของกระต่าย พอกระต่ายมาถึง ตนก็แกล้งดำน้ำลงไปเสีย กระต่ายตกลงไปในน้ำ รู้สึกกลัวเป็นอันมาก จระเข้รู้ทานเราเสียแล้ว มันคิด เราไม่ควรหลอกเขาเลย ตอนที่จระเข้แก่ดำน้ำลงไปนั้น เป็นตอนใกล้ฝั่ง กระต่ายจึงตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งได้ แต่ก็สำลักน้ำหลายครั้ง พอขึ้นฝั่งได้ กระต่ายรีบวิ่งหนีไปไม่เหลียวหลัง เมื่อเสือมาถึงฝั่งแม่น้ำ กระต่ายก็วิ่งไปไกลเสียแล้ว